สวัสดีนะคะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะ หลังจากที่เมื่อเช้านะคะ ยายมีนัดกับคุณหมอเนาะ แล้วก็เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์คุณยายหยุดนะคะ ก็จะมา สรุปนะคะก็คือ หลังจากที่ไปทำงานครบ 7 วันใช่ไหมคะ ร่างกายก็โอเค ถือว่าโอเคนะคะ ไม่มีเหตุการณ์อะไรไม่น็อกไม่อะไรนะคะ เนื่องจากว่าเลือดอยู่ในระดับที่โอเคนะคะยายก็โอเค เสร็จแล้วการทำงานก็ผ่านไปด้วยดีนะคะยายจะทำงานอีก 1 อาทิตย์นะคะ พี่น้องหลังจากนั้นก็จะบินกลับยังประเทศไทยนะคะ เพื่อไป holiday เนาะแล้วก็ ยายจะเริ่มงานอีกทีวันอังคารนะคะ อังคารหน้านะคะ อังคารหน้าจนถึงวันที่ 20 นะคะ ก็จะเป็นแมตช์สุดท้ายของเดือนแล้วก็จะไป holiday เป็นเวลา 3 อาทิตย์นะคะ เพราะเจ้านายให้ลาได้แค่นี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรถึงจะเป็นแค่ 3 อาทิตย์ระยะสั้นๆ แต่ทุกอย่างมันก็มีความหมายนะคะ ได้ไปพบลูก ได้ไปพบครอบครัวนะคะ หลังจากนั้นก็คุณยายก็จะอัปเดตให้พี่น้องดูนะคะ หลังจากที่เราไปที่ประเทศไทยเนาะ แต่ตอนนี้มาคุยกันเมื่อเช้านะคะ หลังจากที่ยายไปทำกายภาพบำบัดเนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ขอใบรับรองนะคะ ใบรับรองคุณหมอ เนื่องจากว่ายายต้อง ใช้กระดาษนะคะของคุณหมอเพื่อเป็นการยืนยัน เพื่อที่จะเนี่ยนำ อุปกรณ์การ ฉีดยาของคุณยายนะคือเป็นโรคประจำตัวใช่ไหมคะ เป็นเบาหวานก็ต้องใช้อินซูลินเนาะ เพราะฉะนั้นต้องพกไปทั้งหมดเป็นเวลา 3 อาทิตย์ก็เยอะพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งเข็มทั้งยานะคะ ก็เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ต้องมีใบรับรองเพื่อนำขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี้ เสร็จแล้วก็ได้เวลาที่จะต้องจัดกระเป๋าเนาะ ยายก็ค้นเสื้อผ้าเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าเดี๋ยวจะค่อยๆจัดเนาะ จัดค่อยๆจัดว่าเราขาดเหลืออะไรนะคะ สิ่งสำคัญเลย ก็คือเรื่องหยูกยานะคะ ทั้งยาทั้งเข็ม <laughs> หลายอย่างมากพี่น้องจ๋าโอ้ยเยอะไปหมดเลย เสื้อผ้าคงไม่เอาไปเยอะสักเท่าไหร่นะคะนอกส่วนมากก็จะเป็นของฝากเนาะ ของฝากลูกๆเต้าๆลูกเต้านะคะ แล้วก็ญาติพี่น้อง แล้วก็พนักงานนิดนึงของลูกสาวลูกชายที่โรงแรมเนาะ ที่รีสอร์ทนะคะ ก็ คงได้สนุกกันแน่นะคะ ถึงจะเป็นช่วงระยะสั้นๆ ก็ต้องสนุกแน่นอนยายหวังว่าอย่างนั้นเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปเตรียมจัดกระเป๋า เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอากระเป๋าออกมาเช็ดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเสื้อผ้ามารีดเพื่อให้มันอยู่ในระดับที่ สุญญากาศเนาะ ค่อยๆจัดนะคะ แล้วก็พักผ่อนไปในตัวด้วย พออยู่4วัน แต่พรุ่งนี้ก็มีนัดนะคะ พรุ่งนี้ยายก็ต้องไปทำผมนะคะ ผมก็เห็นไหมคะ ยาวแล้วก็ต้องสวยนะคะ ก่อนเดินทางขึ้นเครื่อง ยายก็นัดเขาพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ช่างเขานัดนะคะ เที่ยงครึ่ง ยายก็จะไปทำผมนะคะ หลังจากนั้นก็ไปสู้ต่ออีก1อาทิตย์ ก็ไม่เป็นไร ยายพร้อมเสมอนะคะ คุณยายคนไทยคุณยายไทยๆคนนี้ พร้อมเสมอ ขออย่างเดียวขอให้ได้ไป holiday <laughs> โอเคนะคะ ก็ไม่ว่าตอนนี้ก็ร้อนพี่น้องให้ร้อนตับแตกนะคะ ร้อนปะล่ำปะเหลือนะคะ ยายก็ได้ข่าวที่ประเทศไทยก็ร้อนนะคะ แต่พี่น้องที่นี่มันร้อนนะคะ ร้อนก็ คนแถวยุโรปนะคะเขาไม่ค่อยชินกับแบบอากาศร้อนนะคะ พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้น 20-30เนี่ยเขาถือว่าเยอะนะคะ บางคนก็ถึงกับ <coughs> เป็นสโตรกนะคะ เพราะว่ามันร้อนเนาะเพราะเขาไม่เคยชินนะคะ อย่างยายอย่างเงี้ย ยายเกิดจากประเทศไทยก็จริงนะคะ แต่ยายมาอยู่ที่นี่นาน บวกกับยายเป็นเบาหวานนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้โรคเบาหวานเนี่ยมันร้อนไม่ได้นะคะ มันร้อน แล้วมันกลายเป็นว่าเราจะต้องเป็น heat stroke นะคะ เพราะฉะนั้น หลบได้ก็หลบพูดง่ายๆนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพ ส่วนอยู่ที่กรุงเทพก็ไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยยายก็ร้อนมากเราก็ไม่ออกนะคะ ไม่ออกจากบ้าน เราก็อยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมคะเพราะเราจ่ายเงินแล้วเราก็อยู่ในห้องแอร์นอนในห้องแอร์รอช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ทนได้เราก็ถือร่มถืออะไรไปนะคะ แต่ยายไทยๆเนี่ยก็คอยมีลูกนะคะ มีลูกมี คุณตาแล้วก็มีลูกสะใภ้คอยดูแลนะคะ เพราะฉะนั้น เป็นอะไรมาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเร็วนะคะเล็กอย่างหนึ่ง ช่วงฉีดอินซูลินด้วยใช่ไหมคะก็เขาก็จะดูแลอย่างเต็มที่เนาะเพราะว่าเราไปด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะไม่ต้องห่วง ปกติยายจะต้องไปเดือนเมษานะคะ แต่เนื่องจากว่ามันร้อนจัดยายก็เลื่อนมาเป็นเดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาเนาะแล้วยายกลับเดือนหน้านะคะ ทั้งหมดเป็นเวลา3อาทิตย์ ยายก็จะกลับมาถึงนี่ประมาณวันที่ 11 มิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วง3อาทิตย์เราก็จะไปใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ยายก็จะคอยอัปเดตให้ดูตลอดนะคะว่าคุณยายทำอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคอยติดตามนะคะว่า คุณยายจะมีความสุขขนาดไหน กับช่วง holiday ในครั้งนี้ โอเคนะคะ ขอให้พี่น้องมีความสุข Thank you for watching my video clip. See you again next time. Bye bye กับคุณยายไตไตนะคะ ฮักกะกดปะฮักกะกดคือเก้าเนอะ เดี๋ยวพบกันค่ะเร็วๆนี้ ที่กรุงเทพรักนะคะ พลังบวกสู้ๆเนอะ